ครับสวัสดีครับเจอกันอีกครั้งครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับเทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับวันนี้ผมเข้ามาที่ตลาดศาลเจ้าโรงทองนะครับต้องบอกว่าผมเข้ามาที่ซอยกระเจ้าซอยกระเจ้าอยู่ตรงไหนครับสังเกตง่ายๆครับท่านมาตลาดศาลเจ้าโรงทองจะมีป้ายนะครับคำว่าตลาดศาลเจ้าโรงทองแล้วเดินเข้ามาเลยนะครับครับวันนี้ผมมาที่ร้านขนมครกป้ายูนครับ มีกรเพราะๆซะด้วยนะครับรักวิเศษชัยชาญบ้านคนกล้า รักนำภูมิปัญญามาสืบสานรักชื่นชมขนมครกโบราณรักโปรดปานป้ายูนเพิ่มพูนรสผู้แต่งท่านสมศักดิ์ปริศนานันทกุลครับสำนึกรักบ้านเกิดท่านเป็นคนตลาดนะครับผมได้กรุณาแต่งไว้ให้นะครับก็มาโอ้โหป้ายูนกำลังแคะขนมครกเลยเนาะอันนี้เป็นขนมครกโบราณที่
จ้า
ใช้หน้าเขาเรียกหน้าอะไรนะครับ
หน้าใบกุ้ยช่ายค่ะ
หน้าใบกุ้ยช่ายนะครับร้อนๆเลยนะครับดูแล้วน่าทานมากเลย อ๋อนี่ อันนี้เป็นขนมครก
หน้ากุ้งค่ะ
หน้ากุ้งเนาะ
กุ้งค่ะ
ไม่ค่อยเคยได้เห็นนะครับ
มีที่นี่ที่เดียวค่ะ
มีที่นี่ที่เดียวด้วยโอ้โหแล้วจริงๆแล้วผมมาทานบ่อยนะครับต้องบอกนั่นผู้ชมด้วยนะครับว่าอร่อยมากครับ
จ้า จ้า อร่อย
ราคา
ยี่สิบบาทค่ะ
โอ้โหถูกมากเลยยี่สิบบาทดูดิต้องกี่อันเนี่ย
แปดอัน
แปดอันยี่สิบบาทเนาะทั้งสองอย่างเลยกระทงละ
ยี่แปดแปดอันยี่สิบเหมือนกันค่ะ
ยี่สิบเหมือนกันเนาะครับแล้วก็ขาย ทุกวันยกเว้นวันพุธ
วันพุธหยุด
วันเดียวนะครับวันพุธไม่ต้องมานะครับจะไม่เจอป้ายูนครับนะครับแล้วฝากเอาไว้นะครับ
จ้า
เอฟ ซี เทศบาลวิเศษพาเที่ยวครับ มาชิมขนมครกโบราณอร่อยๆครับรับรองว่าจะติดใจครับ
สามารถติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ และ ยูทูบ เทศบาลตำบลวิเศษไชยชาญ